เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติ ไม่ถูกหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใสกิเลส ความเป็นยังอยู่ที่ รู้เห็น ธรรมทั้งหมด อย่างชัดเจน เพื่อนำมา พัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ตลอดเวลา เป็นหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ ทำ ธาตุ ที่เป็น เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ในการ หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติได้ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดำรง ความเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองประสบ ความสำเร็จในชีวิต เป็นยังอยู่ได้ตลอด ความเป็นปกติ ที่เห็น ผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อ รวบรวมรักษา เฉพาะบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ ความเป็นยังอยู่ที่ปลอดภัยไม่ประมาท จากธรรมทั้งหมด ที่พึ่งพาอาศัยตนเองได้ สร้าง หน้าที่งานอาชีพ ขึ้นได้ด้วยตัวเอง ครอบคลุมจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ขยายครอบคลุมไปยัง ธรรมทั้งหมด ไปถึงต้นแหล่ง ของธรรมทั้งหมด ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็น ประโยชน์ เพื่อ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ได้เป็นปกติ ที่มีทานศีล สมาธิ เพื่อการรักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ คุ้นเคย เป็นปกติ อยู่กับบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ที่ อยู่ร่วมกัน โดยไม่ ทำลาย ตัวเองไม่ทำลายซึ่งกันและกัน รวมกันอยู่ เพื่อขยาย ครอบคลุมไปยังธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ขยายครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมทั้งหมด เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในสภาวะปกติที่ ไม่ถูกตีกรอบ ไม่ถูก บิดเบือน จากธรรมอื่น ซึ่งเป็นโลภโกรธหลง ที่ดำรงอยู่ ด้วยโลภด้วยโกรธ ด้วยหลง เป็นการปิดบังบิดเบือนไม่ให้ ทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นตัวของตัวเอง เพื่อให้เป็นเส้นทางของกิเลส ซึ่งทำวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นยังอยู่ได้ ตลอดเวลา ทำให้ไม่เป็นผู้รู้ ไม่เป็นผู้ตื่น ไม่เป็นผู้เบิกบาน ถูกหลอกลวง ไม่ให้อยู่ในสภาวะปกติของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา ได้โอกาส เกิดในจักรวาลมนุษย์ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง เป็นต้นแบบให้หาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ในแต่ละธรรม รักษาปกติของตนเอง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึง อยู่ในความไม่ประมาท ปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้สามารถ ดำรงอยู่ ได้ยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย ที่ ครูบาอาจารย์ของเรา ได้ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เราได้โอกาส รวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจาก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราจึง เป็นผู้ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ความเป็นปกติ ท่ามกลางธรรมทั้งหมด ปกติในทานศีลสมาธิ ให้เราประคับประคองซึ่งกันและกัน เพื่อรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา สร้างสมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เป็นสมบัติร่วมกันทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ จากหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราพัฒนาปรับปรุง ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างก้าวหน้าเป็นปกติมากขึ้นตลอดที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก